โอ้
เขาเล่นยังไงเขามันมีฐานนะคะ นี่มาดู
ต้องใส่ถ่านบ่
นี่ปีกกลางหาง
แม่เอ้ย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  ดูก่อนดูก่อนน้องเพชรอย่าใกล้น้องเพชรอย่าใกล้ มันจะหมุนเอง พอใจร้ายพอใจร้าย พี่จัง
หนูเป็นลุงหรือเป็นห้อง
อ๋อไม่เหม็นไม่ได้เหม็นแก้มหรือเอางั้นหอมอีกทีนึงหอมอีกที
ย้ายกับนางมวน อย่าไปจับพวกมันจะตาย
อย่าไปใส่รวมกันสิโอ้ มันเปื้อนแล้วเหรอเอาใส่เข้าไป น้องเพชรน้องเพชรไม่เอาน้องเพชรอย่าไปทำน้องเพชร มันเหม็น ไหนไหน <laughs> ดูบอย ทำใหม่ที่ทำใหม่ที่เมื่อกี้นี่เอาฮึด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 
ป้าโนจีรถเฮียน ไว้ยายไม่เอาไปแก้ม
เออแล้วก็กลับบ้านวะ ไปเลยไปเลย
ไปแล้วไปแล้ว
คือถูกแค่แม่เออเดินบ้านเขาจ้า อะไรนะลูก ไปไหน เดี๋ยวไปเอาตังค์ให้ยายก่อน มานี่ก่อนมานี่ก่อนมาหาตาก่อน ไม่ใครมาไม่มีใครมาลูก
ไปไหม ปิ๊กปิ๊ก มันมาแล้วนะ
มานี่ก่อนมานี่ก่อน เออ วิธีขับเหรอเออนะ <laughs> เอาจะจับกล้องไว้ ไล่สดเด้อ มาลูกหลานมาพี่ก่อนอยู่ไกลก็ได้เราก็ต้อง
จ้า ของพลอยจ้าเนี่ยพลอยนะเนี่ยพลอยอยู่เนี่ย
ไม่
จ้าของพลอยอยู่เนี่ย พลอยอยู่นี่ไง
ไม่
เอาไปถ่ายน้องเพชรเร็วถ่ายน้องเพชรเออถ่ายน้องเพชร ถ่ายน้องเพชรเต้นนี่ให้พี่พลอยถ่ายเร็ว
ไม่ เออไม่เตะบอลนะ ยายมีลูกใหม่อยู่ไม่ต้องเอาลูกนี้ก็ได้เดี๋ยวยายเอามาให้ใหม่
ให้ยายเตะได้ไหม ไม่เตะ
เอ้ย เออ เอาเรียกจ้ะ อย่าแย่งต้นไม้นะเพชรบอก ไม่วิ่งไม่วิ่ง
วิ่งไม่วิ่ง
แดงแดงเห็นกล้องบ่ได้ ย่างใส่กล้องเลยแดง แดงไปแดง แดงโดนกัดหน้าบาดหมดเลยแดงอ่ะ
ฉันลืมไรเอาสอง
เอาเหรอ
อันเดียวให้ยายรอไอ้ลืมไร
เอาเหรอ
เอา
เอาไข่ ไข่อะไรอะลูก มันแตกเอาทิ้งเลยลูกเอาทิ้งเลยทิ้งเลยลูกเออ เอาทิ้งเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณวันธนา แฟมกระโถสวัสดีแอะ ใครอย่าง